ศรีสะเกษเกมส์ค่ะ ท่านประธานให้เกียรติลงมาถ่ายภาพร่วมกันเลยนะคะ
ศรีสะเกษเมืองกีฬา เมืองแห่งการสร้างคน พัฒนาสู่กีฬาสร้างคน การแข่งขันกีฬาแห่งชาติเมื่อวันที่ สี่สิบเอ็ด ศรีสะเกษเกม ปีนี้ได้เป็นกีฬาของกีฬา เพื่อพัฒนาสังคม ศรีสะเกษผ่านแล้ว ศรีสะเกษเกม เป็นกีฬาสร้างสรรค์ เพื่อชีวิต และสุขภาพ ภายใต้แนวความคิด กีฬาสีขาว เพื่อสนองตอบนโยบาย บี ซี จี Economy ของประเทศ Biology Economy เศรษฐกิจชีวภาพ Innovate ทรัพยากรชีวภาพเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยเน้นการพัฒนามูลค่าสูง เชื่อมยกระดับ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน โดยคำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆ กลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว ที่มุ่งเน้นการลดผลกระทบต่อโลก โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมและพัฒนา กีฬาและเซิร์ฟสเก็ต รวม การแข่ง ชีวิต วิญญาณ และรอยยิ้มแห่งชีวิต กีฬาสร้างมิตรภาพที่ไร้ขอบเขต
และทั้งหมดนั้นก็คือการโชว์ เอ็กซ์ตรีม ในพิธีเปิดกีฬาแห่งชาติศรีสะเกษเกม ก็ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากให้เรานำกีฬา เอ็กซ์ตรีม ไปแสดงในงานของท่าน ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรและช่องทางที่อยู่ในนี้เลยนะฮะ อย่าลืมนะครับ คิดถึงการแสดงกีฬา เอ็กซ์ตรีม ที่ดีที่สุด ต้อง Championship Extreme เท่านั้นครับ
เปิดฟ้ากันคนหนึ่ง ได้ได้ได้
<laughs>